ครับเรามาดูเรื่องส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรมนะครับ ส่วนบนสุดนี้นะครับก็คือ Title Bar นะครับ ก็จะมีชื่อตัวโปรแกรมนะครับคือ Namo Webeditor 2006 นะครับ แล้วก็ชื่อไฟล์นะครับที่ใช้ในการบันทึกเอกสารเรานะครับ โดย default แล้วจะขึ้นมาครับว่า no name 1 นะครับ ใต้ลงมาคือเป็น menu bar นะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆนะครับ ที่ใช้ในการทำงานเช่นเดียวกับโปรแกรมอื่นๆนะครับ ก็คือเช่นมีไฟล์นะครับที่ใช้ในการ save ไฟล์นะครับ Open ไฟล์พวกนี้นะครับ Edit ก็คือใช้ในการ Copy นะครับ Select ต่างๆนะครับเมนู View ก็คือมุมมองต่างของเอกสารนะครับส่วน Insert ก็คือการเพิ่มรูปภาพ media ต่างๆ เข้ามาในเอกสารงานเรานะครับ ส่วน Format ก็คือรูปร่างหน้าตาจัดการธีมหรือว่าหน้าตาของตัวเว็บไซต์เรานะครับ Table ก็เป็นการเพิ่มตารางนะครับ จัดการตารางนะครับเรื่องของเฟรมก็คือเรื่องของ frameset นะครับ คือมีการเพิ่มเฟรมเข้าไปนะครับหนึ่งเว็บเพจอาจจะมีหลายเฟรมก็ได้นะครับ ส่วน Tool ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการการทำงานต่างๆ ให้มันดีขึ้นนะครับ Windows ก็เป็นเรื่องของการจัดการพวก Site Manager พวกการจัดเรียงหน้าจอ Windows นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ Help นะครับ ก็ใช้ในการช่วยเหลือโปรแกรมเรานะครับ ใต้เมนูนี้ก็จะเป็นไอคอนนะครับ ไอคอนต่างๆของโปรแกรมนะครับ ซึ่งก็จะใช้งานบ่อยๆในนี้นะครับ เช่น Open Save พวกนี้นะครับ หรือเป็นฝั่งขวามือนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ Insert นะครับ เช่น Insert รูปภาพ Insert Flash นะครับ Table Layer ต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นสคริปต์ก็ได้นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือก็เป็นเครื่องมือชุดวิสาต่างๆนะครับ ที่ใช้ในการทำงานนะครับ ก็เช่นการทำ Site Manager นะครับ ด้านขวาก็เป็นรูปแบบของ Format ต่างๆ ของข้อความของเรานะครับ การจัดการพวก CSS นะครับ การหัวข้อของเว็บไซต์นะครับล่างลงมาอีกหน่อยด้านขวามือนี้ครับ ก็คือเรื่องของ Site Library นะครับ ก็คือที่เก็บเว็บไซต์เรานะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ ส่วนด้านล่างสุดเยอะๆนี่นะครับยาวๆเนี่ยเรื่องของ property นะครับ ก็คือการกำหนดคุณสมบัติของเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่เราเลือกใช้อยู่นะครับ เช่นตอนนี้เราเลือกใช้เป็นแบบคลิกเพื่อพิมพ์งานนะครับ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติต่างๆที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการปรับแต่งข้อความนะครับ เป็นหลักนะครับ ส่วนตรงกลางนี้ก็คือเป็นพื้นที่การทำงานของเรานะครับ หรือว่า work area นั่นเองนะครับ